ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีที่โลกต้องหันกลับมาจับตามองจีนอีกครั้ง เมื่อกองทัพอากาศของจีนได้เปิดตัวและเผยโฉมเครื่องบินรบรุ่นใหม่ J สิบ C E ที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในหมากสำคัญที่จะเปลี่ยนดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทั่วโลก ความน่าสนใจของ J สิบ C E ไม่ได้อยู่แค่การเป็นเพียงรุ่นอัปเกรดของตระกูล เจ สิบ เท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินและการรบสมัยใหม่ที่ใกล้เคียงหรือทัดเทียมกับเครื่องบินรบของมหาอำนาจตะวันตก ความเหนือชั้นของ J สิบ C E เริ่มตั้งแต่ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมายในระยะไกลและทนต่อการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้ตาม แต่ยังกลายเป็นตัวท้าชนกับเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย J สิบ C E ยังมาพร้อมกับความสามารถด้านอาวุธที่ยืดหยุ่นและทรงพลัง ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ พี แอล สิบห้า ที่บรรทุกได้ถือเป็นหนึ่งในไพ่ตาย เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตรวจพบ อีกทั้งยังรองรับการติดตั้งระเบิดนำวิถี ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินและพออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่เหมาะทั้งในการครองอากาศและโจมตีภาคพื้นดินในเวลาเดียวกัน จุดแข็งอีกด้านคือการออกแบบที่ใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง รวมถึงการปรับอากาศพลศาสตร์ให้คล่องตัว ผสานกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูง สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise คุณสมบัตินี้มีเฉพาะในเครื่องบินรบชั้นนำเท่านั้น เช่น เอฟ ยี่สิบสอง ของสหรัฐการที่จีนสามารถพัฒนาให้ J สิบ C E มีความสามารถนี้ได้จึงเป็นการยืนยันว่า พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงในฐานะผู้เลียนแบบอีกต่อไป ในเชิงยุทธศาสตร์การมาของ J สิบ C E ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาพิจารณาซื้อแทนเครื่องบินรบจากตะวันตกที่มีราคาสูงและค่าบำรุงรักษาแพง ตัวอย่างเช่น เอฟ สิบหก ที่ใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก แม้จะมีประวัติยาวนานและสมรรถนะดี แต่ต้นทุนต่อการใช้งานสูงมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ J สิบ C E เสนอขณะที่ Rafale หรือ Eurofighter ก็มีราคาที่สูงจนหลายประเทศไม่สามารถจัดหาได้ แต่ J สิบ C E นำเสนอสมรรถนะที่ใกล้เคียงหรือบางมิติอาจเหนือกว่า โดยมีต้นทุนที่เหมาะสมกว่าทำให้ประเทศในเอเชียตะวันออกกลาง แอฟริกาและอาเซียนเริ่มสนใจอย่างจริงจัง การเปิดตัว J สิบ C E ยังสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจในโลกที่กำลังเคลื่อนจากตะวันตกมาสู่ตะวันออก ความสำเร็จนี้เป็นผลจากการลงทุนของจีนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา และในวันนี้จีนก็สามารถประกาศตัวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการพัฒนาเครื่องบินรบยุคใหม่ ไม่ใช่เพียงประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติอีกต่อไป ผลกระทบของการมาถึงของ J สิบ C E อาจไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตลาดอาวุธ แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์การป้องกันในหลายภูมิภาค เพราะหากประเทศเล็กหรือขนาดกลางสามารถจัดหาเครื่องบินที่มีศักยภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึงได้ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการถ่วงดุลทางทหารและการวางนโยบายป้องกันประเทศ J สิบ C E จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวสู่ยุคใหม่ของจีนที่พร้อมท้าทายการครองอำนาจทางอากาศของตะวันตก ความสำเร็จครั้งนี้ยังทำให้มหาอำนาจตะวันตกต้องกลับมาทบทวนแนวทางและยุทธศาสตร์การป้องกันของตนเอง เพราะจีนได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาสามารถสร้างเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงไม่แพ้ใคร หากในอนาคตการพัฒนายังคงก้าวต่อไป โลกอาจได้เห็นการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นระหว่างเครื่องบินรบจากจีนและตะวันตกบนท้องฟ้า